เฮ้ยกูกินก่อนดิ
โอ้ยผมกินบ้างนะ
กูขอกินก่อนมึงอย่าเพิ่งเข้ามา
ผมขอกินก่อนได้ไหมผมหิว
กูยังไม่ให้กิน
ไม่อยากจะคิดถึงแสนไม่อยากจะคิดถึงแสนเหมือนที่เดินนั่งซึม
โคตรเพาะเลยไหวหนูน้อยเอ้ยแจ่มสิครับ
เตรียมพร้อมนะลูกนะเอาเลยนะ
เอาว่าไงครับเจ้านายโอ้ยโอ้ยแม่งโอ้ยตีเทอร์โบแล้วกูโอ้ยแบตเมื่อไรจะหมดสักทีวะ
เฮ้ยแบง กูเบื่อมึงจริงเลยกูกินข้าวเสร็จแล้วกูก็มานอนกับเจ้านายกูก็ไม่ได้นะมึงอ่ะ กูไม่ชอบมึงเลยหมั่นไส้มึงจริงเลยวะ ไอ้มนุษย์ ถ่ายเยอะนะมึงอ่ะ
นี่ ตื่นได้แล้วลูก
ผมยังไม่อยากตื่นเลยเมื่อคืนผมกลับมาดึก
ตื่นได้แล้วลูก2:30แล้วนะลูกไปทำงานได้แล้ว
ผมขอนอนต่อนะครับ
ตื่นได้แล้วลูก
โอ้ผมอยากนอนต่อ
ไม่ต้องมาปลุก
เริ่มทานงี้ฉันข้ามได้แล้วนี่โยนกระเป๋าไว้ก่อนพร้อมแล้ว
เตรียมวิ่งไปเลยว้ายกูเรียบร้อยเลยกู